ชายหาดงามตา
เมืองพัทยาขึ้นชื่อ
เลื่องลือเกาะล้าน
ตำนานพญา
ล้ำค่าวัดยาน
ล้ำค่าวัดยาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งทับสอง หมู่ห้า ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ผมชื่อเด็กชายเปรมกรวงเปี่ยม อายุ สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศึกษาที่โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง วิชาที่ชอบวิทยาศาสตร์ เพราะทุกวันนี้ป่าของเราถูกทำลายเป็นอย่างมาก ผมเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกป่าครับ งานอดิเรก การฟังเพลง ผมเชื่อว่าการฟังเพลงทำให้เราสบายใจ และได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ ความสามารถพิเศษ มีด้านทางกีฬา การเต้น การร้องเพลง อาชีพในฝันคือหมอครับ เพราะตอนเด็กๆผมเห็นคนที่เรารักเสียชีวิตไป ผมเลยอยากจะปกป้องคนที่เรารักให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บครับ คติประจำใจ ความสำเร็จไม่มีทางเดินมาหาคุณ ถ้าคุณไม่เดินไปหามันเองครับ จุดมุ่งหมายที่ทำเพื่อสังคม ทุกวันนี้ผมเห็นว่าป่าของเราถูกทำลายเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรณรงค์ช่วยกันปลูกป่า ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกคนจะเห็นได้ว่าเกิดจากคนในสังคมเราขาดจิตสำนึก เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนช่วยกันแก้ไขครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกฤษณาวันขันไพบูลย์ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อแอ้ อายุ สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม วิชาที่ชอบคือวิชาพละศึกษาค่ะ เพราะวิชานี้จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้กับตัวเรา ความสามารถพิเศษคือการเล่นกีฬาต่างๆ เช่นการวิ่ง การเล่นแชร์บอล และเล่นเซปักตะกร้อ งานอดิเรกก็คือการดูหนังและถ่ายรูปค่ะ เพราะช่วยส่งเสริมจินตนาการให้แก่ตัวเรา รางวัลที่เคยได้รับก็คือรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันประเภทสิ่งประดิษฐ์ และการแข่งขันการวิ่ง อาชีพที่อยากเป็นในอนาคตก็คือคุณหมอค่ะ อยากดูแลครอบครัวเวลาครอบครัวป่วยให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่จะทำในอนาคตก็คือ การรับผิดชอบหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุดค่ะ
ผมชื่อเด็กชายคมสันศรีเลิศ ชื่อเล่นว่าต้น อายุ สิบสี่ ปี เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วิชาที่ผมชอบเรียนนั้นคือ วิชาคอมพิวเตอร์ เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีและการสื่อสารได้เจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษา ค้นคว้า และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ล้วนต้องใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ งานอดิเรกที่ผมชอบทำนั้นคือชอบฟังเพลง เพราะมันช่วยในการบรรเทาความเหนื่อยความเครียดได้ การฟังเพลงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและอารมณ์ดีขึ้นเมื่อได้ฟังเพลงที่เราชอบ งานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือเล่นกีฬา ว่างๆผมมักจะชอบไปเล่นกีฬากับเพื่อนๆ การเล่นกีฬาทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงและยังได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆอีกด้วย ความสามารถพิเศษของผมนั้นคือ เล่นกีฬา เช่น เตะตะกร้อ ฟุตบอล รางวัลที่ผมเคยได้รับมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสี สอง การแข่งขันเตะตะกร้อ อาชีพที่ผมอยากเป็นคือช่างคอมพิวเตอร์ หรือเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ คติประจำใจของผมนั้นคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เป้าหมายที่อยากทำในอนาคตก็คือ ส่งเสริมประชาธิปไตยในฐานะหน้าที่พลเมืองที่ดี และเป็นคนดีต่อสังคมครับ
ดิฉัน เด็กหญิงนันนิชายิ้มละไม ชื่อเล่นชื่อพลอย อายุ สิบสี่ ปี เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม วิชาที่ชอบมากที่สุดคือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และเรียนได้ผลการเรียนดีมาโดยตลอด ความสามารถพิเศษก็คือการวาดรูป และการต่อคำศัพท์ภาษาไทย งานอดิเรกก็จะมีการวาดรูปค่ะ เพราะเป็นการช่วยเสริมสร้างจินตนาการ และทำให้มีสมาธิมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการอ่านนิยายค่ะ เพราะเป็นการช่วยส่งเสริมการรักการอ่าน และทำให้มีจินตนาการก้าวไกล รางวัลที่เคยได้รับนะคะ ก็จะมีการแข่งขันวาดรูป การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย การแข่งขันกีฬา เปตอง แชร์บอล และวอลเลย์บอลค่ะ อาชีพที่อยากจะเป็นในอนาคตก็คือ แพทย์ค่ะ เพราะเป็นเหมือนการทำงานและได้ทำบุญไปด้วยในตัว ได้ช่วยเหลือผู้คน เป็นงานที่มั่นคงและมีรายได้ดีด้วยค่ะ คติประจำใจก็คือ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและชีวิตจะมีความสุข สิ่งที่อยากจะทำเพื่อสังคมในตอนนี้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่าไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อทุกประเทศทั่วโลก ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องช่วยกันแก้ไข เช่น การใส่แมส ล้างมือให้สะอาด ไม่ไปในพื้นที่ที่คนพลุกพล่าน และเว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร สำหรับพวกเราตัวแทนโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ก็ขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ